เอาละครับ หลังจากยอดจองถล่มทลายและปล่อยถล่มทลายของตัว Aion V 602 นะครับ วันนี้จะพาไปดูพื้นที่ใช้สอยข้างในหลาย ๆ ท่านยังไม่เห็น เดี๋ยวผมพาไปชมครับ มาไปดูภายในกัน จะเห็นได้ว่าผมเปิดประตูมาเนี่ยมี Welcome Seat มีทั้งสองด้านครับ ทั้งซ้ายและขวา และสิ่งที่เจ๋งของคันนี้ มีเบาะนวดทั้งสองด้าน นวดเป็นจริงเป็นจังมาก ไม่ต้องไปหยอดเหรียญ20 ตามห้างเลย สบาย และก็มีเบาะก็มีการระบายอากาศ ความเย็นและความร้อนออกมาจากเบาะด้วยนะครับผม ส่วนด้านหน้าก็มีที่ชาร์จแบต 50 วัตต์รองรับได้ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมภายใน เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน อุ้ย คันนี้มีตู้เย็นด้วย สามารถจุดเยือกแข็งได้ลบ 15 องศา หรืออุ่นร้อนได้ 50 องศา เบาะภายในจะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นสีน้ำตาล แต่สามารถเลือกสีดำได้แล้วแต่คนชอบ เลือกได้สองสีตามใจชอบเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน โอ้ มีนี่ด้วย ที่วางอเนกประสงค์ แข็งแรงมาก รับได้ประมาณ 10 โล และจุดเด่นด้านหลังคันนี้ สามารถเอนเบาะได้ถึง 137 องศา ด้านหลังนั่งสบายมาก ผมสูงเกือบ 180 นะครับ ช่องขาเนี่ยยังวางสบายๆเลย นั่งไขว่ห้างได้สบายๆ กว้างมากครับ ด้านหลังตอบโจทย์ครับ รถครอบครัวเหมาะมากคันนี้ โอ้ มีแร็คมาให้ด้วย รองรับได้ 75 กิโลเลย พาไปชมด้านในเลยกว้างๆ สวยๆ
Aqui é o Brasil.
พามาชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับ สามารถปรับระดับได้มาพร้อมล้ออะไหล่ครับผม ปรับระดับชั้นได้ กว้าง Aion V 602 ใครไม่จองรีบจองกับวินชะ Aion นาทีตะลุยชันครับ
Aqui é o Brasil.